ทานเนี่ยมันเป็นตัวทำลายความเห็นแก่ตัวนะ
ครับ
มันเป็นจาคะมันเป็นการสละเพื่อจะให้เราหลุดพ้นออกจากสิ่งที่ยึดอยู่คือทรัพย์สมบัติต่างๆจำไหมเพราะงั้นการทานนี่แหละเป็นตัวเป็นเริ่มต้น
อืม อืม
เป็นเริ่มต้นนะ
สำคัญด้วยไหมครับหลวงตา
สำคัญสิถ้าเรายังไม่พ้นเราก็ยังได้อาศัยสมบัติที่เราสร้างไว้
อืม
ไม่ได้เสียหาย
ครับ
ตาเคยพูดว่าคนโง่คนพาลไม่ทานเพราะกลัวจนแต่บัณฑิตชนกลัวจนจึงให้ทานเข้าใจไหมมันทานเนี่ยมันผลมันยิ่งใหญ่มาก
อืม
เพราะมันเป็นกรรมที่เป็นกุศล
ครับ
อ่าจริงไหมถ้าถึงที่สุดแล้วมันค่อยจะทิ้งเองแหละพวกนี้
อืม
เข้าใจไหมแต่ต้องทำไว้เพื่อความไม่ประมาท
ครับ
อย่างน้อยเราเกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เป็นมนุษย์สมบัติคืออ่าไม่ได้ยากจนไม่ได้ลำบากลำเข็ญอะไรจริงไหมล่ะ
อืม ครับ
เออเพราะผลแห่งการทานจะทำให้เรามีอยู่มีกินมี สารพัดนี้เกิดจากผลของการทานนั้นนะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เกิดโดยบังเอิญมีแต่สิ่งที่เราสร้างเองทั้งนั้นแหละเนาะ ล้วนกรรมที่เราสร้างไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วหรือเราร่ำรวยยากจนได้หรอกมีแต่เราสร้างเองทั้งนั้นเรียกว่ากรรมนั่นเองเนาะ